สวัสดีเดือนมกราคมนะคะสำหรับชาวราศีมังกรหรือชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูดวงกันว่าในเดือนมกราคมพ.ศ. 2565 เนี่ยดวงของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ดวงของDiamond Magic Tarot เนี่ยจะเริ่มต้นที่การดูที่ การงานการเงิน แล้วก็ความรักนะคะ และลงท้ายด้วยการเรียนนะคะ คือไพ่ใหญ่เราก็เลยต้องซ้อนๆนิดนึงนะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ ไพ่ตัวตนของคุณนะคะบอกว่า คือคุณน่ะ ช่วงนี้ตัวคุณนะคะจะเรียกว่ามีความคิดมีการใช้ สติปัญญาในเรื่องของการตัดสินปัญหาในเดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณจะต้องคิดวิเคราะห์ตัดสินปัญหาแล้วก็เดินออกมาจากคนที่เขาแบบคิดร้ายกับคุณคนที่เขาแบบเหมือนคอยหวังผลประโยชน์จากคุณน่ะคุณจะทิ้งทุกอย่างแล้วก็เดินออกมาโดยที่ไม่สนใจนะคะคุณจะเหมือนกับไม่สนใจสิ่งรอบข้างตัดสิ่งที่เป็นปัญหาออกจากชีวิตไปนะคะในเรื่องของการงานนะการงานของชาวราศีมังกรนะคะหรือชาวลัคนาราศีมังกรการงานดูแล้วเหมือนสิ่งที่มันเป็นงานยากๆหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นปัญหากับคุณน่ะคุณจะเหมือนพยายามแก้ปัญหาแล้วคุณก็ทำงานออกมาได้ดีนะคะงานที่มันยากเกินไปสำหรับคุณคุณก็แก้ปัญหาได้ เดี๋ยวจะเปิดเพิ่มให้นิดนึงนะคะไพ่ตกแป๊บนึงนะคะ ไพ่บอกว่าตัวคุณนะคะเหมือนมีการแก้ปัญหาในเรื่องของงานมีการ เรียกว่า ทำงานแบบค่อยเป็นค่อยไป มีหัวหน้าหรือว่าเพื่อนร่วมงานหรือว่ามีคนคอยช่วยเหลือคุณอยู่แบบ ลับๆเหมือนคนมีคนคอยผลักดันคุณคนคอยช่วยคุณแก้ปัญหาทั้งที่คุณเองอะรู้สึกว่าบางทีมันก็มีนะช่วงจังหวะชีวิตที่แบบเหมือนทางตันไม่มีใครมาช่วยเลยหรืออะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วคือมีคนคอยช่วยเหลือคุณอยู่นะคะสิ่งที่มันเป็นงานยากสำหรับคุณในเดือนนี้คุณจะแก้ปัญหามันไปได้จะมีคนคอยช่วยเหลือคุณอยู่คนที่คอยช่วยเหลืออาจจะเป็นเพศหญิงก็ได้นะเหมือนเขาคอยมา ช่วยเหลือคอยผลักดันคุณในเรื่องของการทำงานนะคะ อาจจะเป็นหัวหน้าที่เป็นผู้หญิงเพื่อนร่วมงานเป็นผู้หญิงหรือว่าลูกน้องที่เป็นผู้หญิงก็ได้นะคะเดือนนี้จะเป็นเดือนที่ตัวคุณเองก็ถือว่าโอเคนะในเรื่องของงานอาจจะไม่สำเร็จ 100% แต่มันก็มี 90% น่ะที่คุณจะต้องสำเร็จเรื่องของการงานนะคะต่อไปเป็นเรื่องของการเงิน การเงินเดือนนี้คุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆในเรื่องของการงานนะเหมือนประมาณว่า เรื่องของการเงินของคุณนะคะคือมันเป็นภาวะซบเซา ในเรื่องของการเงินจากต้นเดือนหรือว่าเดือนที่แล้วที่ผ่านมานะคะแต่คุณจะได้รับงานใหม่ๆโปรเจกต์ใหม่ๆที่มันทำให้คุณได้เงินจากตรงนั้นมาแล้วก็มาช่วย support คุณเป็นเงินที่ได้จากงานแหละบางทีเหมือนได้มีเขาเรียกว่า มีงานเสริมหรือว่ามี งานฟรีแลนซ์เข้ามานอกรอบอะนอกรอบจากงานธรรมดาแล้วก็คุณก็จะได้เงินจากตรงนั้นนะคะในเรื่องของต่อไปเป็นเรื่องของความรักความรักคนโสดนะ คนโสดดูแล้วเหมือนคุณพยายามที่จะ เดินผ่านทุกสิ่งทุกอย่างไปคุณเหมือนอย่างรู้ในตัวเองว่า ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นสำหรับคุณเนี่ยในเรื่องของคนที่เขาเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณรู้สึกแบบเมินเฉยกับเขาทั้งที่เขาก็พยายามที่จะเข้ามาหาคุณนะแต่เป็นการเข้ามาหาแบบ เรื่อยๆเอื่อยๆเขาไม่ได้แบบมาจริงจังมาอะไรอย่างเงี้ยคุณเองก็รู้อะว่าเขาไม่ได้จริงจัง คุณพร้อมที่จะสลัดความรู้สึกนี้ทิ้งไปคุณอาจจะออกมาจากความสัมพันธ์ต่างๆที่แบบมีคนเข้ามาจีบเข้ามาอะไรคุณอาจจะสะบัดหรือว่าตัดขาดเขาไปก็ได้นะคะในเรื่องของคนโสดดูแล้วน่าจะเป็นในเรื่องของ ความคิดของคุณเองที่คุณคิดว่าถ้าเกิดว่าความสัมพันธ์นี้มันดำเนินไปแล้วเนี่ยมันไม่น่าจะแบบ ไม่น่าจะไปรอดอะคุณก็เลยเหมือนตัดขาดความสัมพันธ์ไปนะคะเขาคนนั้นเนี่ยคือเป็นคนที่ดูแล้วเขาพยายามที่จะเข้ามาคอย support คุณอยากมีครอบครัวกับคุณนะแล้วเขาก็อยากที่จะแบบ เหมือนมาสานสัมพันธ์กับคุณแต่ดูแล้วเขาเองก็ อาจจะมีครอบครัวอยู่แล้วอะแล้วก็มีครอบครัวที่มีความสุข และตัวเขาเองก็เหมือนกับ ชอบคุณด้วยอะไรด้วยคือเขาอาจจะเป็นคนที่มีความสัมพันธ์ มาก่อนหน้านี้อาจจะเป็นคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้แต่ว่าเป็นคนมีเงินนะคะดูแล้วเป็นคนมีเงินเป็นคนมีความคิดเป็นคนมี ศิลปะในจิตใจอะไรประมาณนี้นะคะเขาพร้อมที่จะเข้ามาช่วยเหลือคุณนะแต่ว่าตัวคุณเองเนี่ยดูแล้วไม่พร้อมที่จะไปกับเขาอะเพราะว่าคุณเองก็เหมือนรู้สึกอึดอัดกับสิ่งที่เขาทำกับคุณหรือว่ากับสิ่งที่เขาพยายามเข้ามาหาคุณนะคะ ต่อไปเป็นเรื่องของคนที่มีความรักนะคะคนที่มีความรักแล้วเดือนนี้เป็นเดือนที่ตัวคุณเองมีความมั่นคงในเรื่องของความรัก มีเรียกว่าคุณพยายามมุ่งในเรื่องของงานเรื่องของเงินมีการนำพากันไปสู่การเรียกว่าช่วยกัน หมุนเงินมีการพากันไปใช้เงินพยายามช่วยกันในเรื่องของความสัมพันธ์พยายามปรับสมดุลความสัมพันธ์ให้มันรู้สึกแบบ โอเคมากขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะคนที่มีความรักแล้วดูแล้วคือคุณก็โอเคนะในเรื่องของความรักไม่น่ามีอะไรน่าห่วงนะคะด้วยความที่คุณได้ไพ่ราชินีดาบราชินีดาบบอกว่าตัวคุณเนี่ยคือเป็นคนเด็ดเดี่ยวเป็นคนแบบมีความเป็นแม่มีความเป็น ผู้กล้าเป็นคนที่แบบทำมาหากินขยันทำมาหากินอ่ะทำให้คู่ของคุณเขาก็รู้สึกว่าคุณเองก็โอเคนะคุณเป็นคนเก่งนะคะและคุณก็หาเงินได้เก่ง ความสัมพันธ์ของครอบครัวช่วงนี้จะเป็นในช่วงของการช่วยกันทำมาหากินหาเงินมากกว่านะคะต่อไปเป็นเรื่องของคนที่เรียนหนังสืออยู่คนที่เรียนหนังสืออยู่ดูแล้ว ช่วงนี้มีกำลังใจในการเรียนมากขึ้นนะคะ คุณมีความตั้งใจในเรื่องของการเรียน แล้วการเรียนของคุณดูแล้วจะเป็นเรียกว่าได้คะแนนที่ดี มีการถ้าเกิดมีการทำข้อสอบหรืออะไรก็แล้วแต่ คุณจะมีในเรื่องของสมาธิที่ทำออกมาได้ดี ทำออกมาแล้วคุณจะรู้สึกว่า คือบางคนอ่ะไม่ได้เรียนแค่หนังสือแบบอาจจะไม่ใช่น้องๆที่เรียนหนังสือ อาจจะเป็นผู้ใหญ่หรือว่าเป็นคนทั่วไปที่แบบเราสามารถที่จะไปเรียนรู้เพิ่มเติมอะไรก็ได้นะ ไม่ว่าจะเป็นเรียนวิชาเพิ่มเติมในเรื่องของโหราศาสตร์ เรียนเพิ่มเติมในด้านของศิลปะจิตรกรรม หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันจะมาเสริมในเรื่องของความรู้ของเราในเรื่องของการที่จะมาเสริมในเรื่องของการทำงานของเราก็ได้ บางคนคือไปเรียนพวก Photoshop หรือว่าไปเรียนการตัดต่อหรืออะไรเพิ่มเพื่อที่จะมาเสริมในเรื่องของการงานของตัวเองก็ได้นะคะ ตรงนี้คือคุณจะมีความสามารถ คุณจะมีในเรื่องของความคิดที่มันแบบ เรียกว่ามีสมาธิอะในการทำในการเรียนในการศึกษาหรือว่าในการตัดสินใจในข้อสอบหรืออะไรก็แล้วแต่ บางคนไปเรียนขับรถหรืออะไรก็ได้นะ อันนั้นก็ถือว่าเป็นการเรียนเหมือนกันนะคะ ก็คือคุณสามารถทำได้แล้วก็คุณก็จะผ่านฉลุยไปได้คล่องในเรื่องของการเรียนเป็นอะไรที่ไม่น่าห่วงนะสำหรับชาวราศีมังกรนะคะ โดยรวมสรุปแล้วในเดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนที่คุณจะแบบ เรียกว่ามีความมั่นคงมากขึ้นนะในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานหรือว่าเรื่องความคิดเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับตัวเอง คุณจะรู้สึกว่ามันแบบปลอดโปร่งมากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวขอเสริมให้ในเรื่องของโชคลาภให้นิดนึงนะคะ โอ้โชคลาภของคุณมีโอกาสเดือนนี้ชาวราศีมังกรมีโอกาสที่จะถูกหวยรวยเบอร์หรือว่ามีความสำเร็จด้านใดด้านหนึ่ง หรือว่ามีในเรื่องของความสำเร็จความคิดสิ่งที่เราหวังเอาไว้มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ หากใครมีการแข่งขันก็มีโอกาสที่จะได้ชัยชนะมานะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะสำหรับคนที่รับชมคลิปของ Diamond Magic Tarot นะคะ ชื่นชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ